เปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น อ้าวสับกันครับสับกันเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น อ้าวสลับกันครับขอโทษที โอ้ย มีการยิงลูกปิดหูด้วย อ้าวหมดเวลาครับประจำที่ได้ ต่อไปสีเหลืองครับเชิญสีเหลือง อ้าวลูกเสาลูกเสาลูกเสา เปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น
ได้ฟังได้โลกได้
อ๋อ เสาเริ่มตื่นแล้วหมดเวลาหมดเวลาประจำที่ได้ ต่อไปขอเชิญสีแดง โอ้ my god โอ้ yes เปลี่ยนต้นครับเปลี่ยนต้น โอ้ โอ้ yes โอ้ โอ้ หมดเวลา เริ่มมานะครับเริ่มมาต่อไปสีเขียวสีเขียวเชิญเลย อ้าวเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น อ้าวหมดเวลาต่อไปเชิญสีม่วงครับสีม่วง โอ้ โอ้ เปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น เสาเราฟื้นคืนชีพแล้ว โอ้ โอ้ my god โชว์ซิกแพคได้เต็มที่เลย หมดเวลา ขอเชิญสีสุดท้ายครับสี โอ้ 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 yeah Oh my god Oh yeah โอ้ เปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น โอ้ โอ้ my god โอ้ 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 yes โอ้ เอาหมดเวลา ขอเสียงปรบมือให้กับเสากิตติมศักดิ์และเทพบุตรเทพธิดาราตรีบนโลกด้วยครับ ขอเชิญเสายืนอยู่ตรงนี้นะครับขอเชิญเสา ขอเชิญเสานะครับอ่า สุดยอดมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับให้เราเทพบุตรเทพธิดารักเสาของเรา ต่อไปครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ส่งซิกส่งคะแนนน้องไหนส่งคะแนนให้ผมแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการประกาศรางวัล สีที่ ประกาศชื่อนะครับให้ก้าวมาหน้าตอนนี้จับมือกันครับเทพบุตรเทพธิดาจับมือกันไว้คู่ใครคู่มันจับมือกัน สีที่เข้ารอบเป็นสีแรกได้แก่สี ขอเชิญสีน้ำเงินครับก้าวมาหน้าหนึ่งก้าวครับ สีต่อไป ขอเรียนเชิญเสายืนตรงนี้ครับโอเคครับ ยืนคู่กันครับยืนคู่กัน ต่อไป สี สีม่วงครับสีม่วงครับ อีกสีได้แก่ อ่ะสีเขียวครับสีเขียวสามสีสุดท้าย ในมือผมคือชื่อของสี ที่ได้รับรางวัลเป็นเทพบุตรเทพธิดาราตรีหลุดโลกของโรงเรียนปากช่องในงานราตรีหลุดโลกคืนนี้ สีที่เป็นเทพบุตรเทพธิดาราตรีหลุดโลกในค่ำคืนนี้ได้แก่ สีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงรวมทั้งเสาด้วยทุกสีสุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือเลย เรียนเชิญท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์มอบรางวัล ขอเชิญถ่ายรูปครับ ทำเป็นสองแถวก็ได้ครับถ่ายรูป ด้านล่างด้วยก็ได้ครับด้านล่างด้วยก็ได้จัดแถวให้สวยคู่ใครคู่มันด้วย เอาโชว์ซีดีด้วยคัมภีร์เปลี่ยนชีวิต